สวัสดีครับผม ISAYTZ TV ผมจะมีข่าวมาบอกนะครับ ผมคือ ISAYTZ TV ไอ ISAYTZ TV ของจริงนะครับ พอผมไปกดอะไรเนี้ย กดไปที่การตั้งค่า แล้วตรงนี้ผมกดมาเนี้ย ผมไม่ใช่รู้ไง เนี่ย แบ็กอันลีดเนี่ย แล้วก็เนี่ย กดเนี้ย แล้วก็รีเซ็ตอุปกรณ์ทั้งหมดเลย แล้วก็เลยหาย แล้วก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ย เนี่ยนี่เลยเกมหายไปหมดเลยนะครับ และหลังจากนี้ผมก็ต้องทำคลิปใหม่หมด เฮ้ย เสียดาย ผมคือคนนี้นะครับ จริงๆนะครับ ผมไม่ได้โกหก เนี่ยเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเลย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมพูดจริงๆนะครับ ผมพูดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยยูทูบผม เนี่ยผมคือคนนี้จริงๆ ไม่ได้โกหก จริงๆนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเลยชัดเจน เนี่ยผมเล่นทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ย เสียดายว่ะ เนี่ย นี่คือช่องของผมเลยตามจริงอะ แต่ ผมเผลอไปกดอันนั้นไง ผมไม่รู้ค่ะ เฮ้ย เสียดาย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหก ผมพูดจริงเลยนะครับ นี่คือผม นะครับ จริงๆ ผมพูดจริง แต่มันเผลอออก เลยผมต้องทำใหม่นะครับ นี่คือผมจริงๆเลย ผมรู้เลย ISAYTZ TV เนี่ย ผมรู้เลยเพื่อนที่เคยมาแคสเกมกับผมคราวนู้น ผมรู้เลยชื่ออะไร สนุกครับ เออ โอ้โห ผมรู้เลยนะครับ เพราะผมคือตัวจริง นะครับ นี่แหละครับ เรื่องน่าเศร้าที่ผมจะมาบอก ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ข้างล่าง ตรงนี้ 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 กดเลยนะครับ นี่เลย กดเลย กดเข้าไป กด กด กดติดตาม กด กดไปหมด กด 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 กดไปหมด กด กดติดตาม ตรงนี้ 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 ตรงนี้หน่อยนะครับ ผมไปแล้วล่ะ บาย